สวัสดีครับมาดูพระเครื่องรอบเย็นนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญปั๊มหลวงปู่ทวดหลังยันห้า ต้องแกะ
อืมเป็นไง บุ้ยตาย
เหรียญปั๊มหลวงปู่ทวดหลังยันห้านะ วัดควรวิเศษนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสก
หนึ่งก็
ประมาณ ปีศูนย์หก นะศูนย์หก เอา เอาหกร้อยแล้วกันนะปู่ทิมปลุกเสกหกร้อยบาทพระ ราคายังไม่แพงนะแต่ ปู่ทิมปลุกเสกก็ใช้ได้แล้วนะ เหรียญกิติโกนะครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านพิมพ์ใหญ่ นี่เดิมๆนะ พระสวยนะพระสวย พระสวยเจ้าของไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เอาสักพันพันหกแล้วกันนะ พันหกนะครับพระสวยผิวเดิมหนึ่งพันหกร้อยบาท ลีลาเทพประธานพรครับหลวงปู่เหรียญ วัดหนองบัวนะฮะ
อยากโดนอะไรที่ค่ะ โดนปากแบบเดียว เอื้อ
พระสองสี่เก้าแปดนะลีลาประธานประธานพร
ได้ลงมา
องค์นี้สวยมากนะครับ
ยังลืมลืมบอกไว้ เจ้ายังไม่เกิดมา ที่มันเป็นแบบนี้นะ เอื้อ
องค์สวยใหญ่ เบ้อเร่อเลย
ปิ้ง
นะ เอาสองพันห้าร้อยบาทนะครับสองพันห้าร้อยบาท ชินราชอินโดจีนนะครับสังคติสั้นนะ พิมพ์สังคติสั้น นี่ ได้จากบ้านเลยนะฮะ ยังไม่ผ่านการ สัมผัสมือเท่าไหร่ฮะพระยังเป็นผิวหิ้งอยู่เลย ครับสนิม เกิดจากเกิดจากการเก็บนะเก็บไม่ค่อยดี สังคติสั้นนะตอกโค้ด โค้ดตอก เกือบเต็มเหมือนกันนะ แต่พื้นผิวเขาเป็น ขรุขระไปหน่อยนะฮะเป็นรู แต่ถือว่าหล่อหล่อได้เต็มฟอร์มจริงๆพระเนี่ย ถ้าอยู่ กับคนที่เขาทำความสะอาดได้นะผมว่าพระสวยมากนะครับพระ พระสวย มีโค้ดสังคติสั้นนะครับเอา เอาสักสองหมื่นแล้วกันนะเอาสองหมื่นบาทนะครับ เห็นเปิดกันสามสิบห้านู่นนะมือใหญ่เอาเอาสองหมื่น ปิดตาคูณมหาลาภเนื้อเงินนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ปิดตาเนื้อเงินคูณมหาลาภ เอาหนึ่งพันบาทนะครับ เสาห้าคูณพันล้าน นี้เป็นรุ่น นิยมนะครับปิดตา เนื้อเงิน หลวงพ่อคูณพันล้านเนื้อเงินร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งพันบาท ธรรมะหลวงพ่อแล หลวงพ่อแลปีสามเก้า วัดหลง วัดพระทรงนะจังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อแลเอาหกร้อยบาทนะ หลวงพ่อฉายวัดพระแก้วนะครับ เก้าห่วงนะเก้าห่วง มีเก้าห่วงสิบเอ็ดห่วงนะอันนี้หลวงพ่อฉายวัดพระแก้ว หลวงพ่อกลวยปลุกเสกนะครับมีในหนังสือ หลวงพ่อกลวยมาเสกนะรุ่นนี้นะครับ เอาไปเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อเมืองวัดท่าแหน แปดสิบสี่ปีจังหวัดลำปางปีหนึ่งเจ็ด พระสวย แปดสิบสี่ปีปีหนึ่งเจ็ด เอาไป เอาไปสัก เจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อย เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับหลังพระศิวลีนะครับ นิยมแขนขีดตรงนี้นะแขนขีด เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท อาจารย์ฟั่นหลังพระศิวลีแปดร้อยบาท ทองแดงลมดำเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน สมเด็จองค์ สมเด็จองค์จักรพรรดิวัดท่าซุงนะครับ ฉนวนสมเด็จองค์พระปฐมอันนี้เป็นเนื้อเงิน พร้อมกล่องเอาพันสองนะพันสองร้อย หลวงพ่อผาง ปีสองสองสร้างอุโบสถวัดสว่าง นามสี่ร้อยบาท หลวงพ่อผางสี่ร้อยบาท หลวงพ่อนอนะครับเหรียญหลวงพ่อนอปีหนึ่งสี่ครบรอบแปดสิบปีปีหนึ่งสี่ เอาหกร้อยแล้วกันหกร้อยบาท คำข้าวรุ่นสองนะครับคำข้าวรุ่นสองใคร สั่งถามมาหลายคนนะได้มาแล้วนะฮะเอา พระ ยังสวยอยู่นะครับยังสวยอยู่ คำข้าวรุ่นสองเอาสัก เอาสักเจ็ดร้อยแล้วกัน เจ็ดร้อยบาท เหรียญนวะนะในหลวง คุ้มเก้าเนื้อนวะหลวงปู่โต๊ะบุกเสกนะครับปีสองสอง เจ็ดร้อยบาทนะครับเนื้อนวะ กิ่งคลองตะเคียนวัดประดู่ทรงธรรมนะฮะหัวบิน วัดประดู่ทรงธรรม กิ่งไม่ดัง นะเอา เอาสี่ร้อยแล้วกันนะ
อาปุ้ย
ห้านัด หลวงปู่แหวนนะครับมีโค้ดกับไม่มีโค้ดนะ
อาปุ้ยอะไรติดหัวหนู
สวยๆเดิมๆคู่นี้ คู่นี้เอา เอาเจ็ดร้อยนะครับเอาเจ็ดร้อยบาท คู่นี้เจ็ดร้อยบาทแล้วกัน
มันตัดเอง
ใครสนใจก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ